จับผิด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 เซ่ จับไม่ถูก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 ที่ คิดแล้วว่าฉันละลาทั้งที่ยังไม่มาไม่มาคบไม่มาหาก็มาตัดสิน อย่าเชื่อทำไมพิสูจน์เรื่องที่เธอได้ยินจริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนดีไหม หาว่าชูบิดูเจ้าชูบิดูจะดูที่ตรงไหนหาว่ารักไม่จริงไม่ว่ากี่ยิงไม่นานก็ทิ้งไปแค่จับหูจับตาจับหน้าจับมืออย่าถือว่าเข้าใจจับให้ถูกที่ดีกว่า ไหม จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไป
ครับผมก็ อันนี้เป็นละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical นะครับก็จะเป็นละครเวทีที่เป็นสไตล์ค่อนข้างจะ modern นะฮะในเรื่องของเพลงต่างๆนะครับจะมีหลากหลายสไตล์จะเป็นเพลงในแนวเพลงป๊อปบ้างนะฮะมี R&B ฮิปฮอปนะฮะสไตล์การเต้นก็จะมีทั้ง locking popping ฮิปฮอปต่างๆฟังอะไรก็จะมีหลายสไตล์มากนะฮะหนูนานี้ในการเล่น musical นี่เจอกันครั้งที่2ครับครั้งแรกเราเจอกันที่บัลลังก์เมฆนะแล้วก็นี่ผ่านไปประมาณ
5 ปี
5 ปีครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึงฮะจูนกันติดเพราะว่าหนูนาเล่นเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนน่ารักอยู่แล้วก็เลยจูนกันง่ายอันน่า
เพิ่มเยอะเลยค่ะ ซ้อมเต้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้รับบทเป็นคนตาบอดด้วยค่ะ ก็ต้องมีการเวิร์กช็อปการแสดงด้วยนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จริงๆเตรียมตัวมาเพื่อเต้นนะคะ เพราะว่าถนัดเต้นมาก
เออ
กล้าพูดเนอะไม่แต่ว่าในเรื่องก็คือจะรับบทเป็นพี่สาวของหนูนาก็คือเป็นพี่วุ่นของวิวแล้วมันก็ค่อนข้างจะ
ดูนาค่ะ
รุนแรงนิดนึงในเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องนี้ปิดหน้าน้องหมดเลยนะจ๊ะ <laughs> ก็เป็นพี่สาวที่โหดๆหน่อยอะค่ะดุๆหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมากนะคะ
เออ
ก็รับบทเป็นเปาเปาค่ะ เป็นน้องสาวของพี่แก้มกับพี่หนูนา แต่ว่าเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเด็กที่พูดตรงๆค่ะ พูดซื่อๆค่ะ มีขาบ้างไม่มีขาบ้างค่ะ แต่ว่ารักครอบครัวมากค่ะ แล้วก็ชอบในเรื่องเนี่ยพี่บี้รับบทเป็นพี่ซันค่ะ ก็ชอบพี่ซันมาก เป็นไอดอลทำให้เราอยากร้องเพลงค่ะ
ค่ะ
ความพร้อมในเวลานี้ก็เรา run ทั้งเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็จะมีการปรับแก้บท ปรับแก้จังหวะบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็วันนี้หลังจากบวงสรวง ก็จะมีการไปบล็อกกับเวทีจริงนะฮะบล็อกกับเวทีจริงกับฉากกับเทคนิคต่างๆครับผมก็คาดว่าวันที่ 28 มิถุนายนนี้นี่พวกเราเต็มที่แน่นอนนะขอบคุณครับผม
หัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจั ใช่เพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา